มหาดไทยสมุทรปราการร่วมกับโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรปราการปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารโดยใช้พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์ นางสาวอรวรรณชินศรีประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรปราการและคณะร่วมกิจกรรมปลูกผักสวนครัวตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองบริเวณพื้นที่ด้านหลังห้องทดสอบสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรปราการโดยคณะแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสมุทรปราการและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรปราการร่วมกันปลูกผักสวนครัวอาทิต้นกระเพรามะเขือพริกโหระพาแล้วก็ยังมีการรณรงค์ให้คัดแยกขยะจัดทำถังขยะเปียกเพื่อคัดแยกขยะแห้งขยะเปียกให้เป็นปุ๋ยจุลินทรีย์นำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ต่อไป ซึ่งทางชมรมแม่บ้านมหาดไทยร่วมกับสำนักงานโยธาธิการจังหวัดสมุทรปราการก็ได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติพร้อมทั้งน้อมนำแนวพระราชดำริของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปลูกพืชผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารใช้พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์ ปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเองลดรายจ่ายสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับครัวเรือนของตนเองครับ